สวัสดีนะคะ สวัสดี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่กับร้านมาวินเชียงกงนะคะ วันนี้เราก็มาปิดการขาย เครื่องตัวนี้นะคะ 6HE1 นะคะ ลูกค้ามาจากอำเภอพลทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะ ขอให้เดินทาง โดยสวัสดิภาพนะคะเฮงๆรวยๆค่ะ หลังจากที่เราปิดการขายเครื่องแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นคันหน้านะคะคันหน้าของตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นของฮีโน่นะคะ ลูกค้าจะไปใส่ที่คีบอ้อยนะคะ พร้อมยางกระทะล้อ อันนี้ก็ ลูกค้าอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ตอนนี้เราไปส่งนะคะ ตัวนั้นของแถม ใส่รถคีบอ้อย แล้วก็พวงมาลัย CX นี่เราส่งนะคะ ส่งวันนี้เลยนะคะ จะส่งลูกค้า จังหวัดเลยนะคะ อำเภอวังสะพุง นี่เราไม่ได้ไปส่งเอง เราใช้บริการ บริษัทรุ่งทิวานะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะ
ผมว่าเบิ้งเปลี่ยนนี่นะต้องให้ผมว่าเขาเล็ก
แอนบอ
ผมต้องเอาไปผมต้องถือไปถึงนั่น
โอ้
เพราะท่านผมว่าผู้ว่าเขาสายใดเป็นหลักแรกสายใด
ตัวนี้เกียร์เป็นเกียร์ฮีโน่ WO4D นะคะ